สวัสดีครับท่านสมาชิกวิลเลจพิเจน วันนี้ ซ้อมนกตอนเช้าก็โอเคครับ นกบินทำเวลากันดี นะครับ ก็ ก็มีนกอยู่ตัวหนึ่งนะ มันมาซ้อมมาตัวแรกเมื่อวาน เมื่อวันที่สิบ ที่สิบแปด ซ้อมชะอำมาตัวแรกมาคู่กับ นกอีกตัวหนึ่ง จำเบอร์ห่วงไม่ได้แล้วเบอร์อะไร นะครับ แล้วก็มาวันนี้ สิบเก้าพัก วันนี้ยี่สิบวันนี้ซ้อมเกือบถึงหัวหินแล้วล่ะนะครับ ห่างหัวหินไม่ตัวเมืองหัวหินไม่ถึงสิบโล <coughs> จะเลยชะอำไปหน่อยแล้วก็ อยู่ระหว่างชะอำหัวหินอ่ะแต่ก็เข้าเขตหัวหินแล้ว ก็มีนกอยู่หนึ่งตัว มันมา มันมาต้นได้ได้สองที มันก็เป็นแค่ระยะซ้อมเท่านั้นแหละนะครับ เราอย่าไปจริงจังอะไรมาก มันแค่เป็นภาพลวงตานะครับ แต่วันที่สิบเจ็ด พี่สาวของมันเจ้าแปดสี่ก็มาตัวแรกของกรงเหมือนกันนะครับ วันที่สิบเจ็ด พี่สาวมันมาเจ้าแปดสี่มาตัวแรก วันที่สิบแปด เจ้าหกห้าตัวเนี้ยเป็นครอกน้องนะครับ ครอกน้อง เอ่อก็มา มาสองตัวคู่กันกับอีกตัวหนึ่งลูกตัวผู้นะ เป็นลูกเจ้าสี่ศูนย์ ตัวที่สี่กระตัวผู้ นะครับแล้วก็สิบเก้าพัก พอมาวันที่ยี่สิบนี่ซ้อม เจ้าหกห้ากับ คู่ไข่มาเลยนะครับคู่ไข่มันคือเจ้าสี่เจ็ดห้าแปดแปด เมื่อเช้ามา มากลุ่มแรกเลย หนึ่งในห้าห้าตัวนะมีพี่น้องคู่นี้สองตัว เออมันก็เรามานั่งดูดูมันก็ น่าจะมาเป็น ตัวเลข เป็น record เอาไว้ เอาไว้ตอน ตอนแข่งระยะใกล้ๆกลางๆเผื่อมันจะ มีดีอะไรมาให้เราได้ดูบ้างนะครับ เผื่อเอาไป ไปเด้งไป เด้งสามเด้งอะไรก็แล้วแต่ มันก็ เอาแค่มาเป็น ตัวเลขประเมินเฉยๆนะครับ อย่าไปจริงจังมากเรื่องเรื่องซ้อมเนี่ย ของจริงมันอยู่ที่วันแข่งนะครับ แต่เราเก็บสถิตินี่ ตอนซ้อมนี่ เพื่อ ง่ายต่อการตัดสินใจเวลาเราจะ เล่นมุมน้ำเงินหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ จะตัดสินใจง่าย ก็วันนี้จะให้ดูตัวเดียวพอพี่ พี่มันเจ้าแปดสี่กับคู่ไข่มันเจ้าแปดแปด ยังไม่ต้องดูเอาตัวนี้ละกันที่มันมาสองเที่ยวติด ครับ นี่ครับคือเจ้าสี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้าหกห้า ตาเจ้าหล่อนน่ากลัวมาก ตาคมตาดุตาเหมือนงูจงอาง คู่ไข่มันเจ้าแปดแปดก็เหมือนกันตาเหมือนกันเลยนะครับ ตาเหมือนงูจงอางเลย สวยไม่สวยก็สมาชิกไปดูกันเอาเองนะครับ เรื่องตานกคุเสียก็ไม่ค่อยเก่ง เก่งแต่เรื่องยาย นะครับ กล้ามเนื้อ โอเคเลย นะครับเมื่อเช้าบินมาไกล ก็อาจจะสีคล้ำไปหน่อยแต่ก็ เต็มที่สมบูรณ์นะครับเนื้อสมบูรณ์ กระดูกเริ่มขาวเลยไหม ส่วนใบปีก ก็โอเค เส้นเจ็ดเต็ม นกพวกนี้จะไม่ถ่ายแล้วจะหยุดถ่ายแล้วเพราะว่าเราซ้อมมาตลอด นะครับ เส้นปีกไม่มีปัญหาหรอกพวกนี้ ขอให้อายุมันได้แล้วมันได้ซ้อมเถอะ ปีกเต็มแต่นกซ้อมไม่แข็งนกสภาพนกกล้ามเนื้อไม่ดี ก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยเส้นปีกนะครับ เส้นปีกไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญที่ว่า เวลาแข่งอย่าให้มันหลุดเยอะก็แล้วกันนะครับ มันจะถ่ายหรือไม่ถ่ายไม่เป็นไรหรอก นกมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วถ้าเราไล่บินหนักนะครับซ้อมจัดไล่บินหนัก มันก็จะไม่ถ่ายมันก็จะหยุดหยุดการถ่าย นะครับนี่คือเจ้าสี่เจ็ดห้าหกห้า นี่คือใบปีกนะครับ สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สี่ห้า ห้า เต็มเต็มสิบเส้น แต่ถ่ายแค่เส้นเจ็ดแล้วก็หยุดถ่าย ปีกอย่างนี้ตำราเขาว่ายังไงต้องให้น้องโขงช่วยตอบหน่อย เร็วหรือช้า หรือว่า ยังไง แต่ความสมบูรณ์ไม่ต้องห่วงเปรี้ย สี่เจ็ดห้าหกห้า น่าจะเป็นห่วงของเสือบางแคนะไม่แน่ใจน่าจะใช่นะ ตัวเลขมันเรียงไง หก หนึ่งหกสองหกสามหกสี่หกห้า นี่เป็นลูกเจ้า สองหนึ่งหนึ่งหนึ่งหก แม่คือเจ้าแปดสอง เจ้าหนึ่งหนึ่งหกนั้นก็ให้ลูกที่สามแพร่ เป็นพี่สาวแท้ๆของเจ้าเจ้าตัวเนี้ยเจ้าหกห้าเนี่ยนะครับ ก็จะให้ดูตัวเดียวก็อดไม่ได้นะครับไหนๆโชว์ก็โชว์คู่ไข่มันด้วย สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดห้าแปดแปด เมื่อเช้าก็มา มาอยู่หนึ่งในห้าเหมือนกัน นี่คู่ไข่มันดูตาเหมือนกันเลย ตาดุทั้งคู่ นะครับ สี่เจ็ดห้าแปดแปด แต่กล้ามเนื้อสู้จะหกห้าไม่ได้เลย จุดนี้อย่างที่โขงว่าไหมสนิมแดง นี่คือว่าถ้าเป็นสามสิบหก มันเป็นรอยเนี่ยมันจะออกสนิมแดงคือสนิมแบบนี้สีสนิมเห็นไหมครับ สนิมแดง บางคนไม่รู้ว่าสนิมแดงเป็นยังไงเนี่ยนี่คือให้ดูตัวอย่าง ของแท้จากกรม DK บางบอนมันจะเป็น เนี่ยจะออกสนิมแดงแบบเนี้ยนะครับ แต่พอเข้าใจแล้วนะสนิมแดง ก็ทำวิดีโอให้ดูกันเล่นเล่นสนุกสนุกนะอย่าไปจริงจังอะไรมากนะ นกซ้อมก็คือนกซ้อมมันไม่ใช่แข่ง เพียงแต่เออมัน ฟอร์มมัน มันมาดูดูแปลกๆนะ ฟอร์มมันแปลกๆก็จำไว้แล้วกันใครดูคลิปนี้ก็ดูว่า เอา แรงเชียร์ช่วยกันเชียร์ พี่น้องคู่นี้เจ้าแปดแปดกับเจ้าหกห้าเป็นพี่น้องกันคู่ไข่กัน กับอีกตัวหนึ่งเป็นพี่สาวมันคือเจ้า ศูนย์เจ็ด ใช่สี่เจ็ดห้าแปดสี่ นะครับเป็นพี่น้องกัน นะครับ มีสามตัวเพาะมาห้าตัวตายไปหนึ่งตัว แล้วก็หายแต่ลูกนกไปตัวนะครับ ตัวที่กล้ามเนื้อสู้หกห้าไม่ได้ เส้นสามเห็นไหมถ่ายแค่เส้นสามแล้วก็หยุด เพราะว่าเราไล่บินกันตลอด นกพวกนี้อย่าลืมนะครับ อย่าหยุดนะครับถ้าหยุดบินเมื่อไหร่นะ ถ่ายขนทันทีพวกนี้ เพราะฉะนั้นต้องปล่อยบินซ้อมให้ให้ตลอด ช่วงแข่งเหมือนกันก็ต้องมีซ้อมอยู่เรื่อยๆอย่าหยุดหยุดไม่ได้เลย ถอยหลังหกล้มแน่พวกนี้ ครับนี่คือเจ้าแปดแปดตาดุ ย้อนลาว พ่อสีเทา ลายกระต่าย แม่สีโกโก้ลูกสีกระ นะครับ โอเคนะครับ